วันนี้จะมาแนะนำนะคะสร้อยคอน้ำหนัก 2 บาทนะคะ เป็นงาน2กษัตริย์นะคะ หรือว่าเราเรียกกันว่างาน2สีนะคะ ตัวงานนี้นะคะ เส้นแรกนะคะ จะเป็นลายโซ่กล่องนะคะ จะเป็นงานชุบทองคำขาวนะคะ ตัวนี้ทั้งเส้นแบบนี้เลยนะคะ ตัวงานก็จะเป็นเงา นะคะ จะเป็นสีขาวตัดกับสีทองเล่นไฟแบบนี้เลยนะคะ ลายนี้ค่อนข้างตันนะคะ ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ เรียกกันว่าลายโซ่กล่องนะคะ แบบที่2นะคะ แบบนี้เราเรียกกันว่าลายบิดตาม้านะคะ ลายนี้ก็ถือว่าค่อนข้างตันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะน้ำหนัก 2 บาทนะคะ ก็จะเป็นงานชุบทองคำขาวอีกเช่นกันนะคะ แล้วก็สลับด้วยเป็นทองล้วนนะคะ ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะคะ บางคนไม่ชอบงานทองล้วนนะคะ งานชุบทองคำขาวก็เลยเป็นที่นิยมนะคะ นี่นะคะแบบที่3นะคะ ลายหยาดมูลนะคะ ลายนี้นะคะก็วิงวับเลยนะคะ สวยสะดุดตากันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นงานทรงรีนะคะ สลับกับทรงกลมนะคะ แล้วก็เป็นงานทองล้วนนะคะ สลับกับลายชุบทองคำขาวนะคะ ตัดลายแบบนี้เลยนะคะ จิกลายค่อนข้างเล่นไฟเลยทีเดียวนะคะ จะดูวิ้งออกมาทันทีเลยนะคะ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงที่ชอบงานวิ้งวิ้งแบบนี้นะคะ ใส่กับห้อยพระ กำลังสวยเลยค่ะ ต่อมานะคะ ลายนี้นะคะ ก็จะเป็นลายดั้งเดิมเลยนะคะ เรียกกันว่าลายถังเบียร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานจิกลายนะคะ จิกลายรอบด้านแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบถังเบียร์ประกบนะคะ ทรงมนแบบนี้เลยรอบเส้นนะคะ ลายนี้ก็ขายดีอีกเช่นกันนะคะ ความยาวจะอยู่ประมาณ 18-19 นิ้วนะคะ ถ้าเป็นงานสองกษัตริย์นะคะ จะนิยมใส่กันความยาวประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ ลายนี้นะคะก็จะเหมือนลายเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นลายถังเบียร์ประกบนะคะ แบบนี้เลย3เม็ดแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นถังเบียร์เล็กอย่างนี้นะคะ ประกบเรียงต่อกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีเป็นทั้งงานทองล้วนนะคะ แล้วก็จะเป็นงานสองกษัตริย์แบบนี้เลยนะคะ ชุบทองคำขาวแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ลายนี้นะคะเพิ่งออกมาใหม่นะคะ มีน้ำหนักตั้งแต่1 บาทขึ้นไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ลายนี้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะคะ ใส่ออกมานะคะกำลังสวยเลยนะคะ ก็ถือว่าตันใช้ได้เลยค่ะลูกค้า แบบต่อมานะคะ ลายนี้นะคะก็จะเป็นลายไพลินมูนนะคะ แบบนี้กลมๆนะคะ จิกลายแบบนี้เลยทั้งเส้นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นงานชุบทองคำขาวทั้งเส้นแบบนี้เลย ความยาวก็ 18-19 นิ้วอีกเช่นกันนะคะ ลายนี้ก็จะมีเป็นทั้งงานทองล้วนและก็งานสองสีแบบนี้เลยนะคะ บางคนชอบงาน2กษัตริย์หรือว่า3กษัตริย์นะคะ ก็นิยมใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะคะ แบบต่อมานะคะ บางคนไม่ชอบทรงกลมเนอะเราจัดมาให้ค่ะ แบบทรงเหลี่ยมๆนะคะ เป็นงานชุบทองคำขาวอีกเช่นกันนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนองาน2กษัตริย์หมดเลยนะคะ งาน2สี3สีนะคะ ทรงนี้นะคะก็จะคล้ายๆไพลินนะคะ แต่ว่าจะเป็นทรงเหลี่ยมนะคะ บางคนไม่ชอบทรงกลมเนาะ ตัวเหลี่ยมนะคะ ตัวลายนะคะ ก็จะจิกลายนะคะ แล้วก็ตัดกับไฟเล่นไฟเล็กน้อยนะคะ ก็จะเป็นทรงเหลี่ยมทั้งเส้นแบบนี้เลยนะคะ ความยาวก็อยู่ที่ 18 นิ้วเช่นกันค่ะ แบบต่อมานะคะ แบบนี้นะคะก็จะเป็นคล้ายๆไพลินมูนแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะตัวลายนะคะ ตัวลายกลมๆนะคะ จะเป็นคล้ายๆลายไฟดิสโก้อย่างนี้เลยนะคะ พอเราแบบใส่ออกมานะคะ มันก็จะออกแนววิงวิงแบบนี้เลยนะคะ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะคะ ลายนี้นานๆจะมีเข้ามาทีนะคะ น้ำหนัก 2 บาทนะคะ มองไกลๆจะเหมือนแบบเหมือนไม่ใช่ทองเลยเนาะ ประมาณนี้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะ เราจัดมาให้แบบใหม่ ๆ เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เราบางทีเราเบื่อลายเดิมๆเนาะตัวนี้จะเป็นงานออกใหม่นะคะ จะเป็นงานเกลียวนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เกลียวทั้งเส้นแบบนี้เลยนะคะ ดูไม่เหมือนทองกันเลยเนาะจะมี3สีแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานทองล้วนนะคะนี่ทองล้วนแบบนี้เลยนะคะ ทั้งเส้นนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นงาน2สีนะคะ เป็นงานชุบทองคำขาวตัดกับทองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นงานออกแนวชุบทองคำขาวทั้งเส้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีวิบวิบแบบเป็นสีทองระยิบระยับแบบนี้ด้วยนะคะ ค่อนข้างเล่นไฟเลยทีเดียวจ้ะ ตัวนี้นะคะเราจะใส่แบบเป็นห้อยพระก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะใส่เป็นงานแฟชั่นแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นงานแนวแบบประมาณติดคอแบบนี้นะคะ ความยาวประมาณ 17-18 นิ้วนะคะ ลูกค้าบางท่านอยากใส่เป็นแนวแฟชั่นนะคะ เส้นนี้ก็ถือว่านิยมเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณค่ะ